อ่ะถึงบ้าน บ้านพักตากอากาศคุณยายแล้วนะคะ ดอกไม้สวยสดชื่น อ่ะคุณยายลงค่ะ
มันน้อยโพดตายบ่
เอาคุณยายลง
ใหญ่
ยายลงยายลงโอ้ยายโอ้ สาวเรือน้อยนะคะ 83 ปีค่ะ มาเดินค่ะมา
เนี่ย
ไปทางนี้ทางนี้เลย
โอ้ดอกยังขาวๆให้สวย เออมันคืองามแท้ดอก
ยายคือโอ้ยายชมธรรมชาติ อ่ะเดินมาค่ะ ยกขาคุณยาย โอ้ นั่งค่ะนั่งนั่ง ทางนี้ค่ะทางนี้ลมเย็น ยายนั่งนั่งรอตรงนี้ก่อนให้หนูเปิดกุญแจบ้านก่อนนะคะ นั่งนั่ง
ใช่ละ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
ยุ่งไปใส่ละ
นั่งค่ะนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนชิดแล้วค่ะ นั่งลงค่ะ ชิดแล้วค่ะไม่เปื้อนค่ะนั่งลง รอแป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> เปิดบ้านก่อนค่ะ